ได้ด้วยนี่เออ
ใช่เนี่ยค่ะ 3 วันเห็นผลนะคะ ถ้าไม่ได้เห็นผลยินดีคืนเงิน
ครับ ยินดีคืนเลย
คืนเงินนะฮะ
รับรองได้ค่ะ
ครับ
ล้างหน้าเสร็จแล้วใช้ตัวนี้
อ่า
ฮะ
ไม่เคยมีใครใช้แล้วบอกว่าไม่ได้ผล มีแต่วิ่งกลับมาซื้ออีก
อืม ครับเรียก
วิ่งกลับ
นะคะ
ว่าสมุนไพรไทยนี่มันพัฒนา
มาซื้ออีก
ใช่ช่วยได้ทุกอย่าง
แล้วออกมาดีขึ้นนะเมื่อก่อนเราก็จะซื้อแต่ยาฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
หรือสินค้าที่โฆษณาในทีวีอยู่ถ้าเรารู้ว่ามันมีสมุนไพรไทยที่ทำออกมาแล้วรักษา
อ่า ใช่ใช่ค่ะ อืม
ร่างกายได้ขนาดนี้ก็น่าสนใจดีผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
เชื่อว่าท่านผู้ชมเองเนี่ยก็คงอยากจะทดลองใช้เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้ไอ้ของที่พี่มีทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะ
อ่ะ ค่ะ
มีวางจัดจำหน่ายที่ไหนยังไงฮะ
ค่ะ ก็ยาสีฟันของเราเนี่ยมีที่ Golden Paste Lemon Farm
ครับ
ร้านตำรับไทย
ครับ
แล้วก็ร้าน สบายใจ แล้ว
ครับ
ครับ
ก็ พวกเพื่อนดินฟ้า คือร้านที่เป็นสมุนไพรนะคะ
ครับ
ทั้งหลายแหละ
ไม่ว่าจะในสหกรณ์ทั้งหลายจะมี
ครับผม
ครับ
ยาสีฟันสมุนไพรทิพย์สยาม
อื
อยู่
ม
แทบทุกจะร้านค้า
ครับครับ
ถ้าไม่มีนี่ถือว่าเชย
โดยเฉพาะเรื่องร้านที่ขายเกี่ยวกับสมุนไพร
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วร้านค้าทั่วไปมีไหมฮะ
ร้านค้าทั่วไปค่อนข้างไม่ตรงกลุ่มนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เปิดงานโฆษณา
ครับ
ครับ
มัน
อ๋อ
ผม
จะไม่ใช่แมส เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
อืมไม่ใช่แมส
ขายเฉพาะกลุ่ม
เฉพาะ
ครับ
ที่มีปัญหาโรคเหงือกโรคฟันแล้วก็โดยตรงเลยกับสินค้าที่คนต้องการดูแลตั้งแต่เส้นผม
กลุ่ม ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า
จนหน้าถึงปลายเท้าอันนี้
อ่า
อันนี้ผมอันนี้ผม
กลุ่มของเส้นผมค่ะ
นี่เรื่องผมนะฮะ
อันนี้
นะครับ
อ่า
ได้ของเส้นผมค่ะ
ชัดกว่าครับ
นะฮะ ดูฮะคุณเปียกคุณดูอนาคตคุณน่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ใช้ผลิตภัณฑ์นะดูดิข้างหน้าไปแล้วนะเนี่ย
ผมไม่ขนาดนั้นผมไม่ขนาด ไม่น่าหยิบไม่น่าหยิบขึ้นมาเลย
เหมาะกับคุณเปียกมากคุณเปียก
ค่ะอันนี้นะคะอัน
เออ
ระวังนี่ปรับใหม่ปรับใหม่
นี้ก่อนใช้
อ่
เออเดี๋ยวสะท้
อันนี้
าสะท้อน
อนแสง
ประมาณ อันนี้ใช้เวลานิดนึงนะคะ
แสง
ริมสุดเนี่ยใช้เวลาประมาณ3
นี่
เดือน
คุณเปียกอีก3 ปี
ค่ะ <laughs> อันนี้2 เดือนนี้ประมาณ1 เดือนนะคะ
นะฮะ
ใช้สระเสร็จแล้วก็ฉีดเซรั่มแล้วก็นวดเบาๆนะคะไม่ต้องมีขั้นตอนเยอะแยะมากมาย
ครับ อืม
ไม่ต้องไปกินยาให้เสี่ยง
ครับ
ครับ
กับภายในร่างกายของเรานะคะค่ะ
อืม นะฮะ
แล้ว
ปลอดภัยปลอดภัยทุก
อ่า
มีอะไรอีกไหม
อย่างปลอดภัย
ยังมีอีก
ครับที่จะแนะนำ
อ้าวเมื่อกี้มี
ตัวนี้มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ฮะ
อะไรครับอันนี้
อันนี้เจลหน้ามะขามป้อมของสำหรับ
มะขามป้อม
ผู้หญิงนะคะที่อันนี้มีอัลฟาอัลบูตินกับวิตามิน
ฮะ
B3
ครับผม
ครับ
ผลัดเซลล์ผิวทำให้หน้าขาวใสนะคะ
ครับ
โดยธรรมชาติเลยนะคะ วิตามิน B3 เนี่ยนี่ทุกอย่างเนี่ยอย.รับรองแล้วว่าได้ผลจริงแล้วก็ปลอดภัยจริง
อืม ครับ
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 นะ
ผม
เดี๋ยวจะไม่เชื่อเมื่อกี้เห็นมีใบประกาศมา
คะค่ะ
ใบประกาศอันไหน
อยู่อันหนึ่ง
ค่ะ
ไหนไหนไหนนี้เปล่า
ลองหยิบที่เขาบอกนี่โอท็อป5
ตัวนี้
แน่โอท็อป
ดาวเลยนะครับไม่ใช่ดาวเดียว มีถึง5 ดาวฮะ
ห้าดาว
ค่ะสินค้า
ไม่ใช่ไก่
อ่านับ
โอท็อป5
ย่างนะฮะ
ครบห้าดาว
ดาว
นี่โอท็อป5ดาวนี่ตัวนี้ได้จากอะไรฮะ
ครับผม
ค่ะตอนโอท็อปตอนพี่ประกวดปี47
เป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนฮะ
ค่ะ ตัวยาสีฟันค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อยาสีฟันทิพย์สยามนะฮะ เห็นชัดเจนนะฮะปลอดภัยแล้วก็มีได้ใบรับรองอย่างนี้มานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อืม
ชัดเจน
ค่ะสินค้าที่เป็นสมุนไพรทั้งหมดนะคะค่ะกลับมาคืนความเป็นธรรมชาติให้กับ
ชัดเจน ครับ
ให้กับตัวเราใช
ตัวเราเอง ใช่ไหมคะโดยที่ซื้อสินค้าของคนไทยเงิน
่
ครับ
ทองไม่รั่วไหล
ถูกต้อง
ค่ะแล้วก็ยังได้ผลจริง
ครับผม
ราคาไม่แพง
ครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้ว
รับรองได้เลย
พูดถึงมันเป็นระบบเลยนะซื้อสินค้าของคนไทยเจ้าของคนไทยนะครับ
เจ้าของคน
<laughs>
และที่สำคัญคือ
ไทย
ไอ้พวกผลิตภัณฑ์ทั้งหลายแหล่ก็มาจากของเมืองไทยช่วย
เมืองไทย
ใช่ใช
เกษตรกรไทยอี่ก
ทั้งนั้น ถูกต้อง
ใช่ค่ะอืออือ
อ่านะฮะ
เป็นผลต่อเนื่องเลย
อืออือ
ครับ
อย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวละ
แล้วถ้าเกิดจะเป็นผู้จัดจำหน่ายยังไงฮะ
ที่อื่น
ค่ะ
ติดต่อยังไงครับ
ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะค่ะที่เบอร์โทร
ที่เบอร์
ขึ้นเบอร์ที่หน้าจอเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์อะไรเอ่ย
086
ศูนย์
387 9292
อ๋อนี่คนละสงสัยจะ
อันนี้คนละเบอร์คนละรายการ
คนละรายการแล้ว อันนี้เป็นของปรมะเขา
ของปรมะครับ
อ่า
ขึ้นผิดไปนิดนึงนะฮะ
ขึ้นผิดค่ะ
086
387
387
9292
ครับผม
อ่า
แล้วก็086 390 2029 ค่ะ
อันนี้จดไว้แล้วกัน
ครับผม
ติดต่อเบอร์ตรงเลยนะคะค่ะ
นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยแล้วพี่มองแล้วว่าการตลาดของพี่นี่ตอนนี้ไปถึงไหนฮะ
ค่ะ อือฮึ ตอนนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยพอทิพย์สยามเป็นที่รู้จักยาสีฟันเนี่ยก็จะมีระบบ
ฮะ
MLM หรือระบบกลุ่มของสมาชิก
ครับ อืม
สมมติว่าคุณมีสมาชิกอยู่
สมาชิก
ครับ
4-5 พันคนหรือหมื่น
ครับ
ครับ
คนต้องการเอาผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพเขาจะวิ่งมาหา
ฮะ อ่าฮะ อ๋อก็มีหลายๆเจ้าใช่ไหมที่บินเข้ามาตั้งแต่เครือข่าย
ทิพย์สยาม มีเครือข่ายลักษณะ ใช่ค่ะเป็นเครือ
ขายตรง
ครับผม
ข่ายค่ะบางคนบางเจ้าก็ใช้แบรนด์ของเราเลยบางคนก็
นะฮะ ครับ
rebrand ค่ะอันนี้เราก็ไม่ปิดกั้นนะคะค่ะ
อืม ฮะฮะก็ใคร
อืม
เราก็ยินดี
อยากจะทำธุรกิจกับที่สยาม
ใช่ค่ะจะเป็นกลุ่มของผมกลุ่มของหน้านะคะเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะคะเป็น
ก็ได้ อ่าฮะ ครับ
ตัวไหนครับ
เซลลูไลท์สีชมพูเนี่ยค่ะ
ไหนครับ
ครับ
ค่ะ
เอ้ยจะ
มีหลายอย่างนะ
ตัวนี้ค่ะอันนี้เป็น
โอ้ยตัวนี้สวย
เซลลูไลท์เป็น
ฮะ
ครีมอาบน้ำสลาย
ครีมอาบน้ำ
ครับ
ไขมัน
ครับ
สำหรับคนที่มีไขมันส่วนเกิน
โอ้โห
อาบไปแล้วก็นวดไปเน้นส่วนที่เราต้องการที่จะสลาย
ฮะ
สลายเห็นว่าอะไรนะ
ครับ
ค่ะ
ครีมอาบน้ำพริกเม็กซิกัน
เป็นพริกเม็กซิกันค่ะ
ไม่อาบไปไม่ร้อนไปเหรอฮะ
ไม่ค่ะจะอุ่นๆ
<laughs> ไม่แสบ อ๋อ
อุ่นๆ
รู้สึกอุ่นๆมีว่านหาง
อุ่น
อืม
จระเข้ด้วยมีตัวหลายหลายอย่างมีขมิ้น
ครับ
อ๋อครับผม
ด้วยนะคะ
ครับ
มันจะทำให้ดูแลผิวเราด้วยนะคะ
เรียกว่ามีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายตอนนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
มีลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับที่ผ่านๆมา
ตอนนี้เยอะค่ะ
ฮะ
เยอะครับอืมเยอะใช่ไหม
เลือกเยอะ <laughs> เริ่มเยอะ พอสมควรเลยค่ะค่ะ
นะ คุณเปียกอยากจะเป็นสมาชิกไหมฮะ
โอ้ยผมเห็นอะไรก็ชอบไปหมดเลย
ค่ะค่ะซื้อไป
ครับ
กะเอาเก็บไว้หมด
ฝาก ค่ะ ค่ะ
<laughs> ชอบไปหมด
ก็บอกท่านผู้ชมครับอย่างน้อยเนี่ยเป็นการอุดหนุนสินค้าของคนไทยนะครับทุกอย่างผลิตในเมืองไทย
ครับ
ทุกอย่างปลอดภัยหมดยังไง
ปลอดภัย
อืม
ก็สนับสนุนคนไทยเงินทองไม่รั่วไหลแล้วก็รักษา
ครับผม
ใช่ค่ะ
สุขภาพเราด้วยสมุนไพรไทยด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
นะ
หยุดเคมี
หยุดเคมี
นะคะเพื่อหยุดที่จะเสี่ยง
หยุดเคมี ครับ
ครับ
นะคะไม่ต้องไปสูตรอะไรที่มันมีเคมีนะคะไม่ต้องใช้อะไรที่มันเป็นเคมีตั้งแต่ผมตั้งแต่หน้า
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ครับ
แล้วเราก็จะ save อายุของเราด้วยต้องใช้คำว่าอายุ
หยุด หยุดไว
หยุดความเสี่ยงหยุดไว้จะได้สวยใส
ฮะ
สวยใส
ไร้สารพิษเพื่อ
ใช
ครับ
คุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเป็นสโลแกนของทิพย์สยาม
่
โอ้ครับ
นะคะค่ะ
เป็นเทรนด์ใหม่ของยุคปัจจุบันด้วย
ถูกต้อง
อ่าใช่ค่ะ
ที่หันมาเข้าหาสมุนไพรไทยนะ
ใช่ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
ครับท่านผู้ชม่ก็คงจะได้รับทราบเรื่องราวดีๆวันนี้จากสมุนไพรทิพย์สยามแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าจะทดลองใช้กันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมาก
ผม ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดี
นะคะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวพักเบรกโฆษณาสักครู่แล้วเดี๋ยวมาพบกับ SME Guide ช่วงต่อไปครับ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
คุณรู้ไหมว่าเราอยากได้อะไร เราอยากได้ นักการเมืองที่ไม่โกง ไม่เอาเงินภาษี เงินของประชาชน ไปเป็นของตัวเอง เราอยากได้ข้าราชการที่ไม่สมคบคิดกับนักธุรกิจ แล้วมาเอาเปรียบประชาชน เราอยากได้คนที่มีความละอายต่อความชั่ว เราผิดที่เคยยอมรับและนิ่งเฉย ต่อไปนี้ เราจะยืนอยู่บนความถูกต้อง เราจะไม่ยอมรับการโกงทุกรูปแบบ เราจะจับตาดูพวกคุณ และเราจะลุกขึ้นมาต่อต้านการโกง เพราะมันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน
ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ SME Guide ในวันนี้นะครับจากที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
สองผลิตภัณฑ์เป็นของไทยทั้งนั้น แล้วก็สมุนไพรไทยนะครับทุกอย่างนะครับมีความปลอดภัย
สมุนไพร ครับผม ปลอดภัยแน่นอน
นะครับใครได้ทดลองใช้ก็คงจะมีความสุขยังไงก็เชิญไปใช้กันนะครับ
ใช่ ครับผม
แล้วคุณเปียกมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมทราบครับตอนนี้
ครับผมก็เป็นข่าวฝากนะครับของสหการประมูลนะครับสำหรับคนที่ต้องการเอานำรถไปใช้เพื่อประกอบธุรกิจหรือว่าการงานใดๆนะครับ
ครับ ลดราคาถูกนะรถกระบะ
แล้วราคาถูกนะครับก็ติดต่อได้ที่สหการประมูล
ฮะไปประมูลกันได้ ครับ
นะครับทุกๆเสาร์อาทิตย์เขาก็มีเรื่องของการนำ
ฮะ
รถมาประมูลอย่างวันเสาร์เนี่ย700กว่าคันเลย
ครับ อืมเยอะฮะ
ที่เหม่งจ๋ายนะครับซอยสหการประมูลชัดเจนเลยครับชื่อซอยนะครับถ้าวันอาทิตย์เนี่ยก็ที่รังสิตคลอง8 นครนายกนะครับหรือว่า
ฮะ ครับ ครับ อือฮึ ฮะ
อีกที่หนึ่งคือไปรษณีย์ไทยหลักสี่
ครับ
ซึ่งที่ไปรษณีย์ไทยหลักสี่เนี่ยน่าสนใจมากเขาสามารถขับทดลองรถได้เลย
ครับ ทดลองรถได้ด้วยอีกนะฮะ
นะครับ ซึ่งทั่วไปถ้าเกิดรถมือสองเขาไม่ให้ทดลองแต่ถ้าไปที่ไปรษณีย์ไทยหลักสี่นี้ได้เลยตั้งแต่8โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะครับหรือถ้าเกิดอยากสอบถามว่าเสาร์อาทิตย์นี้มีรถประเภทไหนเนี่ยก็โทรไปได้ที่
ครับ ครับ ฮะ ครับ
029347344-8 นะครับซึ่งมีเยอะมากทั้งรถอีโคคาร์
ครับ ฮะ ฮะ
รถกระบะรถสปอร์ตรถเก๋งมีหมดนะครับ
ครับของพวกนี้นะครับถ้าซื้อมารู้จักวิธีการนะครับเราก็จะประหยัดได้ในชีวิตประจำวันทีนี้ต้องมาช่วงสุดท้ายละก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเนี่ยเหมือนกันครับเสื้อตัวที่เราใส่กันอยู่เนี่ยสองคนนะฮะ
ใช่ ถูกต้อง อ่าครับผมสวยงาม
ได้รับการสนับสนุนจาก UD Town ครับท่านผู้ชมที่อยากจะได้
ครับผม
ติดต่อเข้ามาได้ครับขอเข้ามาได้เพียงแต่ตอบคำถามว่า UD Town อยู่ในจังหวัดอะไรครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็ส่งมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลขอะไรนะฮะ
ครับ0813765099นะครับหรือตามเบอร์ที่อยู่บนจอหรือ
นะครับ
ตอบคำถามมาทางอีเมลก็ได้ฮะ
ครับ
thoranin@gmail.